มาจ้าวันนี้นะจ๊ะมีสินค้าจากทางแบรนด์ MASARU มาแนะนำเป็นรุ่น SCDI หนึ่งสี่ห้า รุ่นนี้เลยไขควงกระแทกไร้สายนะจ๊ะพี่จ๋าแรงบิดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ นิวตัน ความเร็วรอบอยู่ที่ สามพันสามร้อย รอบต่อนาทีเลย เป็นหัวจับแบบหกเหลี่ยม เป็นหัวจับแบบดึงเร็วทำให้พี่สามารถใส่ดอกไขควงหรือว่าดอกสว่านได้เร็วยิ่งขึ้น ที่ปรับโหมดได้สามโหมดเลย ปรับได้ตรงนี้ นี่ปรับโหมดได้เลยตรงนี้ รุ่นนี้เป็นมอเตอร์ brushless ด้วยที่สามารถกดแช่ได้เลย นี่มีไฟ แอล อี ดี แบบนี้ให้ด้วยสามารถทำงานในเวลากลางคืนได้เลย หรือว่าทำในที่แบบว่ามีแสงน้อยๆแบบนี้ก็สามารถทำงานได้ ตัวนี้น้ำหนักเบามากๆจับแบบถนัดมือเลย จะได้เป็นแบตเตอรี่ BL Series ขนาด ยี่สิบ โวลต์ ห้า เซลล์แบบนี้เลย พร้อมกับกล่องใส่อุปกรณ์เป็นกล่องสแต็กแบบนี้เลยที่สวยมากๆอ่ะพี่คนไหนที่สนใจนะสามารถจิ้มลิงก์ใต้คลิปวิดีโอได้เลยจ้า